สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ IJSO วิชาคณิตศาสตร์ ปี 2563 ครั้งที่ 17 รอบที่ 1 กันนะครับ โดยนี้จะมาเฉลยข้อที่ 13 ครับ โจทย์กำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC ครับ โดยที่มีด้านของ AB ยาว 17 หน่วย ด้านของ AC ยาว 25 หน่วย และด้านของ BC ครับ ยาว 26 หน่วย โจทย์ให้วงกลม O เป็นวงกลมแนบในสามเหลี่ยม ABC ดังรูปนี้นะครับ จงหาว่าวงกลมที่สัมผัสกับด้าน AB และ AC และสัมผัสกับภายนอกของวงกลม O ด้วยนะครับ จะมีรัศมีกี่หน่วยก็คือรูปวงกลมนี้นั่นเองครับใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากข้อมูลของโจทย์นะครับ Goal คือต้องการหารัศมีของวงกลมวงนี้นั่นเองว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ การที่เราจะหาไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยคิดว่าอาจจะต้องมีข้อมูลเพิ่มบางอย่างที่เราต้องหาเพิ่มเนาะก็คือ อย่างเช่นอาจจะเป็นรัศมีของวงกลมรูปนี้นะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยเราต้องมีการหารัศมีวงกลมนี้เนาะเพราะว่ามันแนบในของรูปสามเหลี่ยมด้วยนะครับ แล้วก็แนบในกับแนบชิดกับตัวรูปวงกลมใหญ่ด้วย ดังนั้นก็ต้องหารัศมีของวงกลม O ด้วยนั่นเองครับ การที่เราจะหารัศมีของวงกลม O ได้เนี่ยครับ บางคนก็คือสามารถจำสูตรแล้วก็ทำได้เลยเนาะว่าเอ้ยต้องใช้สูตรนี้นู่นนี่นั่นแล้วก็จบเลยนะครับ ก็สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คืออันนี้ผมไม่ได้แนะนำให้จำสูตรเนาะแต่ว่าคือผมเคยทำคลิปวิดีโอพิสูจน์สูตรไปแล้วละครับ เดี๋ยวแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะครับว่าพิสูจน์สูตรตรงนี้ยังไงกับ ความสัมพันธ์ของรัศมีวงกลมที่แนบในรูปสามเหลี่ยมนะครับ ว่ามีความสัมพันธ์กับพื้นที่ยังไงเนาะนะครับอันนี้คือผมจะไม่ได้ใช้สูตรตรงๆเลยนะครับ ผมจะค่อยๆเขียนพิสูจน์ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลากจากวงกลม O นะครับ ไปตั้งฉากกับตัวแต่ละด้านของเส้นสัมผัสของข้างในรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ เนื่องจากเรามีสมบัติที่ว่าวงกลมนะครับ เวลาที่มีการลากเส้นสัมผัสมานะครับ ใดๆก็ตาม แล้วเราลากจากจุดศูนย์กลางลงไปเนี่ยไปที่เส้นสัมผัสนั้นๆนะครับ ก็จะตั้งฉากเสมอนะครับ การที่เราจะหาพื้นที่ครับ เราสามารถมองได้หลายแบบเนาะ ซึ่งการที่เราจะหาพื้นที่โดยอ้างอิงจากตัวรัศมีของวงกลมได้เนี่ย ก็คือเป็นต้องลากเส้นมาตั้งฉากแบบนี้แหละ เพื่อจะหาความสัมพันธ์กับรัศมีกับตัวรูปนะครับ ดังนั้นก็คือเหมือนเป็นการแบ่งรูปสามเหลี่ยมเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นรูปที่ 1 2 3 นะครับ พื้นที่ก็จะเป็น1ส่วน2คูณสูงคูณฐานเนาะ จะกลายเป็นแต่รูปเนี่ย อย่างรูปที่ 2 ก็จะกลายเป็น1ส่วน2คูณสูงก็คือเป็นตัว r นั่นเองนะครับ r ใหญ่เนาะสมมุติ คูณฐานก็คือเป็น 26 นะครับ พื้นที่รูป 1 ก็จะกลายเป็น1ส่วน2คูณสูงก็คือเป็น r นะครับ อันนี้เป็นรัศมีเหมือนกัน คูณฐานก็คือเป็น 17 นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน2 คูณสูงก็คือเป็น r ใหญ่นะครับ คูณฐานคือ 25 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่รูปย่อยๆของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยครับนำมารวมกันก็จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมใหญ่ จึงกลายเป็น1ส่วน2คูณสูงคือ r นะครับ คูณฐานก็คือเป็นการนำมารวมกันของแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับดังนั้นพื้นที่ก็จะกลายเป็นเขียนเยอะๆก่อนนะครับ จะกลายเป็น1ส่วน2คูณฐานคือ 17 คูณสูง บวกกับ1ส่วน2คูณฐานอันนี้เป็น 26 นะครับ คูณสูงคือ r และบวกกับ1ส่วน2คูณฐานคือ 25 คูณสูงคือ r นะครับ จากนั้นดึงตัวร่วมออกมาครับ คือมีตัวร่วมเป็น r ส่วน2เหมือนกันนะครับ สมมติว่าให้รัศมีวงกลม O เป็น r นะลืมบอกนะครับ เมื่อดึง r ส่วน2มาแล้วนะครับ ข้างในก็จะเหลือกลายเป็น 17 บวก 26 บวก 25 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 68 คูณ r ส่วน2นั่นเอง ทีนี้อีกมุมมองหนึ่งในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ABC ได้เนี่ย เราสามารถคิดอีกแบบก็ได้เนาะ ก็คือเป็น1ส่วน2สมมติเป็นฐานนี้ก็ได้ครับ เป็นฐานคูณสูงนี้ก็ได้ครับ เนาะ แบบนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นก็คือเดี๋ยวผมจะหาฐานหาเรียบร้อยได้แล้วนะครับ คือ 17 เนาะ ส่วนสูงเป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้ อันนี้คือเราต้องหาออกมานะครับ ดังนั้นคือผมจะลากเส้นลงมาตั้งฉากนะครับ สมมติว่ามาตั้งฉากที่จุด D นะครับ แล้วก็สมมติว่าให้ความยาวของ AD ยาวเป็น x หน่วยครับ จะได้ว่าความยาวของ DB เป็น 17 ลบ x หน่วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาส่วนสูงได้เนี่ยก็คืออาจจะต้องหาตรงนี้ออกมาให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ส่วนสูงเนาะ แล้วก็พอได้ตรงนี้ได้ x เนี่ยก็คือเหมือนได้ตรงนี้ไปด้วยนั่นแหละนะครับ เราจึงตั้งสมการโดยพีทาโกรัสได้ว่าเป็น25กำลัง2ลบ x กำลัง2นะครับ คือความยาวของ AD CD กำลัง2ตรงนี้นะครับ ขณะเดียวกันพิจารณาอีกด้านหนึ่งก็คือความยาวของ CD กำลัง2ก็คือเป็น 26กำลัง2ลบ BD กำลัง2ก็คือเป็น 17ลบ x กำลัง2นั่นเองนะครับสำหรับใครที่จำสูตรของรูปสามเหลี่ยมได้นะครับ โดยที่ใช้ความสัมพันธ์ของแต่ละด้านเพื่อมาหาพื้นที่นะครับ ก็สามารถใช้สูตร Heron's Formula ได้เลยนะครับเขาเรียก Heron's Formula เนาะซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยชอบจำนะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆจะพิสูจน์สูตร Heron's Formula ให้ดูด้วย แต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะสอนโดยใช้วิธีที่แบบ basic ที่สุดที่พอจะทำได้แล้วกันเนาะนะครับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้ก็คือ goal ก็คือต้องหาส่วนสูงตรงนี้เนาะซึ่งการจะหาส่วนสูงตรงนี้ได้ก็คือใช้พีทาโกรัสอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับโดยพีทาโกรัสนะครับ พิจารณารูปสามเหลี่ยมฝั่งซ้ายก่อนคือ ADC นะครับ ก็จะกลายเป็นตัวCD กำลังสองเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ ด้านของ AC กำลังสองลบด้านของ AD กำลังสองนะครับ นั่นคือเป็น 25กำลังสองลบ x กำลังสองนั่นเอง ทำนองเดียวกันครับ เมื่อพิจารณาอีกด้านหนึ่งนะครับ CD กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ BC กำลังสองลบกับ BD กำลังสองนั่นก็คือเป็นตัว 26กำลังสองลบ 17ลบ x กำลังสองนั่นเอง คราวนี้ก็เดี๋ยวจะแก้สมการตรงนี้ออกมานะครับ โดยการที่ผมจะย้ายข้าง 17ลบ x ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยครับไปไว้ฝั่งซ้าย แล้วก็ย้ายข้าง 25กำลังสอง มาไว้ฝั่งขวานะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ เราอาจจะกระจายออกมาเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าคือผมชอบใช้เรื่องของผลต่างกำลังสองนะครับ จะกลายเป็น 17ลบ x แล้วก็ลบ x คูณกับ 17ลบ x แล้วก็บวก x นะครับ นั่นก็คือเป็นเหมือนเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b นั่นแหละ นะครับ อันนี้เหมือนมองเป็น a เนาะ แล้วก็นี้เหมือนมองเป็น b นะครับ ฝั่งขวาก็เหมือนกันครับ จะกลายเป็น 26บวก25 คูณ 26ลบ25 นะครับ ฝั่งซ้ายตัว x ตรงนี้ตัดกันไปได้นะครับ ลบ x เจอกับบวก x ฝั่งซ้ายจึงเหลือเป็น 17 คูณกับ 17ลบ 2x มีค่าเท่ากับ 51 นะครับ คูณกับ 1 เนาะ 17 ย้ายข้างไปหารครับ จะกลายเป็น 17ลบ 2x มีค่าเท่ากับ 3 ย้ายข้าง 3 มาลบฝั่งนี้นะครับ จะกลายเป็น 17ลบ3เป็น 14ลบ 2x ไปฝั่งขวากลายเป็นบวก 2x นะครับ จึงกลายเป็น 2x เท่ากับ 14 จึงกลายเป็น x เท่ากับ 14 หารด้วย 2 นั่นเอง เท่ากับ 7 เมื่อได้ x เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำไปแทนค่าเลยนะครับ ก็จะกลายเป็น x เป็น 7 17ลบ7ก็จะกลายเป็น 10 นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วน CD กำลังสองที่เป็นส่วนสูงเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ 25กำลังสองลบ x กำลังสองก็คือเป็น 7กำลังสองนะครับ ใช้ผลต่างกำลังสองออกมาก็ได้เนาะ ก็จะกลายเป็น32คูณ18เนาะ25บวก7คูณ25ลบ7เป็น32คูณ18คิดเลขออกมาก็จะกลายเป็น24กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้น CD ก็จะมีเท่ากับ 24 หน่วยนั่นเอง เมื่อได้ส่วนสูงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC อีกมุมมองหนึ่งได้นั่นก็คือเป็น ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2คูณฐานคือเป็น 17 เนาะ คูณสูงก็คือเป็น 24 นั่นเองนะครับ จับนำไปเท่ากับสมการตั้งต้นที่ผมตั้งไว้ที่เกี่ยวกับรัศมี R หรือว่าวงกลมใหญ่นะครับ จึงได้ว่า พื้นที่ก็จะเป็น1ส่วน2คูณ17คูณ24 นะครับ จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2คูณกับ r ใหญ่ครับ แล้วก็คูณกับ 68 ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่ครับ ที่ผมติดส่วน 2 ไว้เมื่อสักครู่ที่ไม่ได้ตัดออกไปแต่แรกเป็นเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะตัด1ส่วน2ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว r เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 17 คูณ 24 หารด้วย 68 นั่นเองนะครับย้ายค่า 68 จากฝั่งนี้ไปหารเนาะ17 กับ 68 ตัดกันไปได้ครับเหลือ 4 นะครับ 4 ตัดกับ 24 เป็น 6 นะครับ เพราะฉะนั้น r หรือว่ารัศมีของตัววงกลมใหญ่เนี่ยก็คือจะมีค่าเท่ากับ 6 หน่วยครับ step แรกเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการหารัศมีของวงกลมเล็กแล้วนะครับ สมมติว่าให้วงกลมเล็กเนี่ยครับเป็นชื่อวงกลมว่าวงกลม P แล้วกันนะครับ คราวนี้ผมจะเริ่มลากเส้นขึ้นมานะครับ จากจุด A ไปจุด O นะครับ แล้วก็ผมจะลากเส้นจากจุด P ลงมาตั้งฉากนะครับ แล้วก็ลากจากจุด P ไปตั้งฉากกับเส้นO ที่ตั้งฉากกันแบบนี้นะครับ ผมสมมติว่าให้จากจุด O ที่ลากลงมาตั้งฉากเนี่ยครับ เป็น ตั้งฉากที่จุด E นะครับ แล้วก็สมมุติว่า จากจุด P ที่ลากลงมาตั้งฉากเนี่ยครับ เรียกว่าจุด F นะครับ แล้วก็จากจุด P ที่ลากไปตั้งฉาก OE เรียกว่า จุด G นะครับ Goal ก็คือต้องการรัศมีของตัววงกลม P นะครับ ก็คือวงกลมเล็กนี้ว่ามีรัศมีเป็นเท่าไหร่นะครับ คำถามก็คือการที่ผมลากไปแบบนี้ครับ ความจริงก็คือ ถ้าผมลากจาก PO ไปอะครับ ก็แน่ๆว่า P กับ O เนี่ยอยู่บนเส้นตรงเดียวกันแน่ๆนะครับ เพราะว่ามีแค่ 2 จุดครับ PO เนาะ ทีนี้ ความยาวของ PO เนี่ยก็จะมีความยาวเท่ากับรัศมีของ O บวกกับรัศมีของ P นะครับ ก็คือเป็น 6 บวก R นะครับ ส่วน ความยาวของ OE เนี่ยครับ รู้อยู่แล้วว่ามีค่าเท่ากับ 6 นะครับ แล้วก็การที่เราลากเส้นจากจุด P ไปตั้งฉากที่จุด ไปตั้งฉาก OE ที่จุด G นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ตรงนี้ตั้งฉากนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งฉากเช่นกัน แล้วก็เราลากจาก PF ลงมาตั้งฉากนะครับ ก็คือมันตั้งฉากหมดเลย ดังนั้นรูปนี้ก็คือเป็นรูป สามเหลี่ยมผืนผ้าแน่ๆนะครับ ดังนั้นด้วยความที่รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมผืนผ้า ความยาว PF ก็คือต้องเท่ากับ GE นะครับ ก็คือเป็นรัศมี R เล็กนั่นเองครับ ดังนั้นความยาวของ OG จึงเป็น 6 ลบ R เล็กนั่นเอง จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเรายังบอกไม่ได้ว่า เอ้ย เราจะหารัศมี R เล็กยังไงล่ะ ในเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้ว เรารู้ตรงนี้แล้วนะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าแล้วตรงนี้ล่ะมีความยาวเป็นเท่าไหร่ เพื่อแก้สมการใช้พีทาโกรัสออกมาได้นะครับ ดังนั้นเราอาจจะต้องใช้ข้อมูลเพิ่มนะครับ ก็คืออาจจะต้องใช้รูปสามเหลี่ยมใหญ่นี้ แต่คำถามก็คือมันเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายกันไหม และคำถามก็คือ แล้วการที่ลากจากจุด A ไปที่จุด O เนี่ยครับ มันผ่านจุด P ไหม รูปที่เราวาดมันหลอกตาหรือเปล่า ว่ามันผ่านแต่ความจริงเราซูมดูดีๆวาดเป๊ะๆอาจจะไม่ผ่านก็ได้จริงไหมครับ ดังนั้นเราอาจจะตั้งสมมติฐานได้ว่า ตัว AO เนี่ยลากแล้วมันต้องผ่านจุด P ด้วยนะครับ แล้วก็คือ APO เนี่ยอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับ เราตั้งสมมติฐานแบบนี้ได้ตอนที่เราสอบเนาะ มันเป็นข้อสอบ choice ไม่ได้แสดงวิธีทำแต่ว่าถ้าต้องแสดงวิธีทำก็คือต้องแสดงให้ได้ว่าจุด A PO อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับ ซึ่งผมจะพิสูจน์โดยการพูดคร่าวๆให้เห็นภาพนะครับ ความจริงก็คือถ้าต้องสอบเนี่ยต้องอธิบายให้ คนที่ตรวจข้อสอบเนี่ย มีมุมมองเดียวกันนะให้เข้าใจตรงกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมใช้วิธีพูดแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาจนเกินไปครับ เวลาที่ผมลากเส้นมาตั้งฉากจากจุด P ไปตั้งฉากนะครับ ที่ เส้นตรง AC นะครับก็คือตั้งฉากเหมือนกันเนาะ จะเห็นว่าพิจารณารูปสามเหลี่ยมใหญ่ก่อนนะครับก็คือเป็น AEO นะครับคือรูปนี้นะครับกับรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยม2รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการนะครับ ที่จะทำให้ด้านนี้ยาวเท่ากันนะครับก็คือด้าน AE ยาวเท่ากับด้านนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นการพิสูจน์หรือว่าเป็นสมบัติของตัววงกลมอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่มันเท่ากันทุกประการนะครับ โดยสมบัติของฉากด้านด้านมุมด้านมุมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จึงได้ว่าตัวมุมเนี้ยก็คือเท่ากัน นะครับ เมื่อได้ว่ามุมตรงนี้เท่ากันก็มาพิจารณาที่รูปสามเหลี่ยมเล็กบ้างนะครับที่ผมลากเส้นจากจุด P มาตั้งฉาก ครับ ลากมาตั้งฉากแบบนี้ครับทำนองเดียวกันครับเมื่อพิจารณารูปวงกลมเล็กแล้วนะครับก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม2รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการนะครับก็คือมุมนี้ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ ซึ่งด้วยความที่มันเป็นมุมใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับถูกแบ่งครึ่ง ก็คือถูกแบ่งครึ่งยังไงเนี่ยด้วยเส้นตรงเส้นนี้ยาวๆตรงนี้นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมเท่ากันกับ มุมนี้นั่นเอง นะครับเพราะว่าถูกแบ่งครึ่งเหมือนกันเท่ากันเลยดังนั้นจึงได้ว่าด้วยความที่เป็นมุมที่เท่ากันนะครับมีผ่านเส้นตรงตรงนี้เดียวกันดังนั้นก็คือ เส้นตรงนี้ AO จะต้อง มีจุด P ที่ผ่านด้วยนะครับก็คือเส้นตรงนี้จะต้องผ่านจุด A P แล้วก็ O หรือเป็นการบอกว่าจุด A P แล้วก็ O อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนั่นเองนั่นก็คือเมื่อสักครู่ผมพิจารณาที่ เส้นนี้นะครับเราก็พิจารณารูป สามเหลี่ยมใหญ่ได้เลยโดยใช้เรื่องของสามเหลี่ยมคล้ายมาช่วยนะครับจากสามเหลี่ยมคล้ายสามเหลี่ยม AOE นะครับ คล้ายกับสามเหลี่ยม POG ครับ คล้ายเนื่องจากที่ว่ารูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ กับรูปสามเหลี่ยมนี้ มีมุมตรงนี้เหมือนกันเลยครับ แล้วก็มีมุมตรงนี้เป็นมุมฉากเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ว่ามุมที่เหลือก็ต้องเท่ากันด้วยอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็คือจะได้ว่ามันคล้ายกันนั่นเอง เมื่อได้ว่าเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับ ก็คือเราสามารถจับมาหารกันได้นั่นก็คือเป็นด้านของ PO ครับ ต่อด้านของ OG จะเท่ากับด้านของ AO หารด้วยด้านของ OE นะครับ กลายเป็น6บวก R ครับ หาร6ลบ R มีค่าเท่ากับ AO หาร OE ครับ ซึ่งด้านของ OE เรารู้เรียบร้อยแล้วว่ามีค่าเท่ากับ6หน่วยนะครับ เหลือด้านของ AO คือความยาวตรงนี้ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เรื่องพีทาโกรัสมาช่วยนะครับ เนื่องจากเรารู้ว่าตัว OE เนี่ย มีความยาวเป็น 6 หน่วยครับ ซึ่งเป็นรัศมีนั่นแหละนะครับ แล้วก็เรารู้ว่า ความยาวของตรงนี้เท่ากันนะครับ เมื่อพิจารณารูปสามเหลี่ยมใหญ่เนาะกับวงกลมนะครับ นอกจากนี้ก็คือยังได้อีกว่า ด้านของด้านนี้ครับควรจะเท่ากันด้วยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ควรจะเท่ากัน นะครับ เราก็ หาโดยการที่ใช้สมบัติตรงนี้แหละเพื่อมาหาความยาวตรงนี้นะครับ ว่าความยาวตรงนี้ที่ต้องใช้พีทาโกรัสเนี่ยเพื่อให้หาความยาวตรงนี้ออกมาได้เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือโกเราต้องการหา AO ใช่ไหมครับ เรารู้ด้านนี้แล้ว ดังนั้นเราจะเหลือด้านตรงนี้ ซึ่งใช้สมบัติของ เส้นสัมผัสของวงกลมเข้ามาช่วยนะครับจึงได้ว่าผมให้ด้านของ AE ยาวเป็น y หน่วยแล้วกันครับ จึงได้ว่าด้านของ EB นะครับ ก็จะยาวเท่ากับ 17 ลบ y หน่วยนะครับ เพราะว่าด้านของ AB มีความยาวเท่ากับ 17 หน่วยนะครับ เมื่อได้ว่าด้านของ EB ยาวเท่ากับ 17 ลบ y นะครับ แสดงว่าด้านนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ 17 ลบ y เช่นกันครับ ดังนั้นส่วนบนตรงข้างบนเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะมีความยาวเท่ากับเป็น26 คือทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลบกับ 17 ลบ y อีกทีหนึ่งครับ ก็จะมีค่าเท่ากับกระจายติดลบเข้าไปนะครับ จะกลายเป็น 26 ลบ 17 เป็น 9 นะครับ แล้วก็ลบเจอกับลบเป็นบวกนะครับ จะกลายเป็น 9 บวก y หรือ y บวก 9 นั่นเอง เมื่อความยาวด้านนี้ เป็น y บวก 9 นะครับ ด้านนี้ก็คือต้องยาวเท่ากับ y บวก 9 เช่นกันครับ จากสมบัติของรูป เส้นสัมผัสของวงกลมเนาะนะครับ ที่รูปนี้ต้องเป็น สามเหลี่ยมทบกันทบกันย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นความยาวตรงนี้ก็ต้องเท่ากันนะครับ เมื่อความยาวของด้านนี้ยาวเท่ากับ y บวก 9 นะครับ ดังนั้นความยาวตรงนี้ก็จะต้องเท่ากับ 25 ลบกับ y บวก 9 อีกทีหนึ่งครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 25 ลบกับ y บวก 9 กระจายติดลบเข้าไปนะครับ 25กระจายติดลบไปเป็นลบ y นะครับ แล้วก็ติดลบตรงนี้กลายเป็นลบ 9 นะครับ ก็กลายเป็น 25 ลบ y ลบ 9 จึงกลายเป็น 16 ลบ y นั่นเองครับ เนื่องจากว่าตรงนี้ยาวเท่ากันนะครับ ผมก็จะจับเท่ากันได้แล้วว่าตัว 16 ลบ y มีค่าเท่ากับ y นั่นเองครับ ย้ายติดลบ y ไปฝั่งขวานะครับ กลายเป็นบวก y ครับ y บวก y เป็น 2y ครับ จึงกลายเป็น 16 เท่ากับ 2y y ก็จะมีค่าเท่ากับ 16 หารด้วย 2 เท่ากับ 8 นั่นเองครับ เมื่อ y หรือ AE เท่ากับ 8 นะครับ ก็ สามารถหาความยาวของด้าน OE ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อหา ไปแก้ในสมการตรงนี้นะครับ ซึ่งความยาวของตัว AO เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ square root AE กำลังสองบวกกับ OE กำลังสองนะครับ ซึ่งก็คือจะกลายเป็น AE กำลังสองก็คือ8กำลังสองครับ บวก OE กำลังสองก็คือเป็น6กำลังสองนั่นเอง จึงมีค่าเท่ากับรูท100 หรือก็คือเป็น 10 นั่นเองนะครับ ก็นำไปแทนค่าได้เรียบร้อยแล้ว ในนี้นะครับ จึงกลายเป็น6บวก r หารด้วย6ลบ r ครับ มีค่าเท่ากับ 10 หารด้วย6นะครับ แล้วก็ ตัด 2 ทั้งบนทั้งล่างครับ กลายเป็น 5 กับ 3 นะครับ คราวนี้ผมอยากกำจัดตัวแปร r เร็วๆนิดนึงครับ หรืออาจจะ คูณทะแยงไปเลยก็ได้แล้วแต่ครับ แต่ว่าผมชอบกำจัด ตัวเลขนิดนึงครับ ก็คือผมจะบวก 1 ทั้งสองข้างของตัวสมการนี้ครับ ถ้าสมมติใครคิดคล่องๆแล้วก็คือจะกลายเป็นว่า6บวก r บวกกับ6ลบ r ไปนะครับ ก็จะกลายเป็น 12 นั่นเอง หารด้วยข้างล่างตัวส่วนยังเหมือนเดิมครับ6ลบ r ครับ มีค่าเท่ากับ5ส่วน3บวกกับ1ก็จะกลายเป็น5บวก3ทั้งหมดหารด้วย3นะครับ ก็คือเป็น8ส่วน3นั่นเองครับ ถ้าสมมติใครยังไม่ทันก็คือคิดคอรนอนั่นแหละครับ ก็คือเป็น6บวก r ส่วน6ลบ r นะครับคอรนอก็คือเป็น6ลบ r เหมือนกันนะครับ ก็จะกลายเป็น6 6ลบ r หารด้วย6ลบ r ครับ ตรงนี้ก็จะรวมกันกลายเป็น6บวก r บวก6ลบ r กลายเป็น 12 นะครับ ส่วนตัวส่วนก็คือเหมือนเดิมเป็น6ลบ r นั่นเองครับ ฝั่งขวาก็เช่นกันครับ มันก็จะกลายเป็น5ส่วน3บวก3ส่วน3นะครับ ก็คือคูณ3ทั้งหมดทั้งล่างของตัวเลข1นะครับ3บวก5กลายเป็นเลข8ตรงนี้นั่นเองครับ หรือใครอยากจะคูณไขว้ตั้งแต่แรกเลยก็ได้ครับ แต่ว่าคืออันนี้ผมชอบคิดแบบนี้เพื่อกำจัดตัวเลขนิดนึงครับ แล้วก็ผมหารด้วย4ตลอดทั้งสองข้างของตัวสมการนะครับ ก็จะกลายเป็น3นะครับนี่ก็จะกลายเป็น2ครับ คราวนี้ผมคูณทะแยงขึ้นไปแล้วนะครับ ก็คือ คูณ6ลบ r ขึ้นไปคูณตรงนี้นะครับ เอา3ขึ้นไปคูณตรงนี้ครับ จึงกลายเป็น3คูณ3ได้9นะครับ มีค่าเท่ากับ12ลบ 2r ครับ ย้ายข้าง 2r ลบ 2r เนี่ยครับไปฝั่งซ้ายจะกลายเป็นบวก 2r ครับ 2r จึงมีค่าเท่ากับ12ลบ9ซึ่งเท่ากับ3นะครับ เพราะฉะนั้น r หรือรัศมีของวงกลมวงเล็บก็จะมีค่าเท่ากับ3ส่วน2หน่วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ